ครับ ในระหว่างที่รอให้ทางแห้งเนาะ เลยถือโอกาสมา ถ่ายทำ ให้พี่น้องได้รู้ เราเนาะ ตีนานาแกหนางานครับ มา หาปลาครับผม ครับสี่คนครับ มาหาปลากัน ผมก็รอทางแห้งครับ เลย ถือโอกาสมาทำคลิปให้พี่น้องดูเลยนะครับ มาปลาแก่ กำลังหวานแหครับ น้ำมันแห้งครับพี่น้อง น้ำแห้ง สูบน้ำ เขาสูบใส่หน้าครับ น้ำแห้งหมดเลย เลยพี่น้องเรา มาหากับเขาเนาะ นานา ปลาพุดเดือพี่น้อง ในระหว่างที่รอทางแห้งครับผม เนี่ยดูทางครับ เละเลยครับ สายคันนะครับผมยังจะวิ่งได้เนาะ สูบน้ำใส่เขา กำลังรอดู มันขึ้นบวยขึ้นพุดนะพี่น้อง ขึ้นพุดแกก็จะหวานเลยนะ ไทยโพงไปเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายดูของหนึ่งต่อครับผม จอดรอเนาะ จอดรอครับ มีไม่ได้ ร้อยทางแห่งรถพี่น้องร้อยแมคโครมาดันรถ เพราะว่านี่รถ ทีมงานเราลื่นครับผม เอาแมคโครมาดันกลับบ้านไม่ได้ ดูรอย กลับไม่ได้ครับ เอาแมคโครพักลื่น คลองส่งน้ำครับผม อ่างเก็บน้ำนะครับไม่ใช่คลองนะ นะ เครื่อง เครื่องสูบน้ำเรา สูบน้ำใส่นาครับผม เนาะ ทำการเกษตรครับ เพราะว่า น้ำมันแห้งฝน ไม่ตกครับพี่น้อง เราจำเป็นต้องสูบเนาะ ทาง ฝนตกกันเหนียวเลยครับ ไม่ได้นะ สามสี่เครื่องนะครับผม สูบใส่เขาเนาะ สูบใส่ข้าวนะครับ ภาษาบ้านนอกเราก็สูบใส่ข้าวครับพี่น้อง ถือโอกาสมา ถ่ายทำเกี่ยวกับ วิถี ชาวบ้านเราเนาะบ้านนอก อยู่หากินครับ ตอนนี้ผมก็รอให้ทางแห้งยังจะเข้าไปถ่ายทำเกี่ยวกับรถวิ่งดินอ่ะ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะเข้าไปหาแมคโครได้ครับผม เข้าไปก็ติดแหละพี่น้อง ไม่ติดก็ลื่นอยู่ตรงนั้นแหละครับผมจอดรอก่อนครับ เลยมาถ่าย พี่น้องเราหาปลาให้ดู น้องเรากำลังหว่านแหครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยนะครับ พี่น้องที่ รับชมนะครับผม ยูทูบเบอร์ ช่องชาติชายพาลุยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะผม ครับผม เนี่ย กำลังจะหว่านครับผม นะ เดี๋ยวผมเข้าไปทางในได้ผมจะไปถ่ายทำเกี่ยวกับรถวิ่งดินให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็ จอดรอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ